ครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำ โอ เจ ที แล้วก็ทำ เค วาย ที เรื่องการใช้ Voltage detector เนาะ ก็เป็นเครื่องมือสำคัญ อันดับแรกของการทำงานเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านใช้ให้เป็น
นี้นะครับเราจะมา โอ เจ ที เรื่องการใช้ Voltage detector นะครับ ได้นะครับ มี อะไรเสนอบ้างครับ
ย่านมันเลื่อนหรือมันเคลื่อน มันจะไม่ตรงกับตัวไอ้โวลต์ที่เราตั้งฮะอันนี้สำคัญมากนะครับผม
ครับผม นี่นะครับ อ่าเราจะหมุนไปที่ย่าน test นะครับ ว่ามันมีแบตนะครับ เสียงดังหรือไม่ชำรุดหรือไม่นะครับ อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับ ในการอ่า test ก่อนขึ้นปฏิบัติงานนะครับ เรานะครับ จากไหนนะครับ เราก็ปรับไปที่ย่านนั้นนะครับ ถ้าทำแรงต่ำก็มี สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าทำนะครับได้แรงสูงนะครับ ก็บิดไปที่ ยี่สิบสอง เค วี นะครับ ทีนี้ ในการประกอบนะครับ เราก็ใส่ไม้ฉนวนนะครับ ทีนี้เราก็ยืดไม้ฉนวนนะครับ เพื่อที่รักษาเพื่อที่ให้ไลน์แมนนะครับ เช็คด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่ทำการ test แรงดันนะครับ บิดไปที่ test อีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็ปรับย่านคืนนะครับ ยี่สิบสอง เค วี ครับ ที่สายครับ หรือจุดต่อหลอดต่อได้เลยครับ หัว drop นะครับ สายเปลือยนะครับ พี จี สามสลักตรงนี้นะครับ เช็คได้หมดเลยครับ